การทำงานที่ภาควิชากุมารเวชศาสตร์และสาขาต่อมไร้ท่อเป็นสิ่งที่ดิฉันมีความสุขที่สุด เลยนะคะ คือตั้งแต่จบ จากแพทย์ประจำบ้านแล้วมาทำงานกับอาจารย์ชนิกา ตู้จินดา อาจารย์กิติ อาจารย์เหลือพร ในตอนแรกก็เป็นการเรียนรู้ผ่านการดูแลผู้ป่วย อาจารย์ให้ความเมตตาดูแลเราอย่างดีมากนะคะ มีปัญหาอะไรก็ปรึกษาอาจารย์เหมือน พ่อแม่ดูแลลูก และเมื่อมาทำงานร่วมกับอาจารย์น้องๆในสาขาเราก็ดำเนินในการทำงานอย่างเช่นที่อาจารย์ผู้ใหญ่ดูแลเรามานะคะ สิ่งสำคัญเลยในความรู้สึกของตัวเองก็คือ สาขาวิชาเหมือนบ้านหลังที่สอง ของดิฉันที่ทำให้สามารถทำงาน ได้รุ่ล่วงมีความสุข และประสบความสำเร็จในเรื่องของงาน โดยเฉพาะการที่เราดูแลผู้ป่วย เบาหวานในเด็ก ที่เป็นแบบอย่างต้นแบบ ของการดูแลเบาหวานชนิดหนึ่งในประเทศไทยในปัจจุบันนี้นะคะ อันจะเป็นการนำพาซึ่ง ประโยชน์ให้เกิดขึ้น กับผู้ป่วยและครอบครัวที่เขา อาจจะเข้าไม่ถึงในการดูแล เพราะว่าวิชาสาขาต่อมไร้ท่อใน ประเทศไทยของเราผู้เชี่ยวชาญก็ยังมีน้อยอยู่ เด็กและผู้ปกครองก็ต้องมาหา ผู้เชี่ยวชาญเองนะคะ จากการทำงานทั้งหมด จนมาถึงปัจจุบันนี้ สิ่งที่ดิฉัน รู้สึกและภาคภูมิใจอย่างยิ่ง ก็คือการได้ทำตามคำสอนสมเด็จพระบรมราชชนก นะคะ โดยเฉพาะ ในช่วงแรกที่ทำงานเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยเข้าใจนะคะ แต่พอทำงานถึงปัจจุบันนี้เนี่ย จนมาถึงวันนี้ที่เกษียณอายุราชการ มาเนี่ยนะคะ ก็เข้าใจอย่างยิ่งเลยค่ะ โดยเฉพาะคำว่าพึงถือประโยชน์เพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง ประโยชน์ตนเป็นกิจที่สอง โดยเฉพาะในการทำงานเป็นแพทย์ เมื่อเรามีเหตุการณ์ฉุกเฉิน หรือเราต้องดูแลแก้ไขปัญหาตรงหน้า เราก็จะช่วยกันร่วมกันทำเพื่อประโยชน์ของผู้ป่วยและครอบครัวเป็นหลักนะคะ แม้ว่าเราพวกเราจะเหนื่อยล้ากันอย่างไรก็ตาม และสิ่งที่ตามมาจนถึงปัจจุบันนี้นั่นก็คือ ลาภทรัพย์เกียรติยศจะบังเกิดแก่ท่านเอง ถ้าท่านทรงธรรมะอันบริสุทธิ์นี้ไว้ อันนี้เป็นสิ่งที่ตัวเองได้รับรู้ ได้รับทราบเห็นซึ้งแก่ใจว่า เป็นคำสอนที่ ที่ใช่ และเกิดขึ้นจริงนะคะ ถ้าเราทรงธรรมะอันบริสุทธิ์นี้ไว้ค่ะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะฝากให้กับพวกเรา ชาวกุมารแพทย์ Siriraj นะคะว่า คำสอนนี้เป็นจริงนะคะ ขอให้เราจริงใจและซื่อตรง กับ กับการกระทำของเราในการเรียนรู้ของเรา และกับเพื่อนมนุษย์ทุกๆคน แล้วลาภทรัพย์เกียรติยศจะบังเกิดแก่ท่านเอง ถ้าท่านทรงธรรมะอันบริสุทธิ์นี้ไว้ค่ะ ขอบคุณค่ะ